ค่ะเชิญค่ะ เอาขึ้นด้านนี้แล้วค่ะคุณพี่นะคะเดินทางกราบขอพรนะคะขอบารมีองค์สมเด็จโตนะคะ ค่ะด้านลงซ้ายนะคะผ่านวิหารหลังนี้ลงซ้ายมือจะมีสะพานนะคะข้ามสระน้ำไปนะคะ ค่ะด้านหน้าด้านในนะคะวิหารใหญ่สมเด็จโตท่านนะคะจะพร้อมด้วยดอกไม้และธูปเทียนทองเจ้าค่ะ สิบหกค่ะ นะคะสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าโอเคผ้าสีแดง ขอพระนามกับเด็กหญิงนะคะปุณนิสา ยิ่งโรจน์ธราคุณนะคะมีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลนะคะเป็นเจ้าภาพที่ดินถวายแด่องค์สมเด็จโตหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทโมทนาบุญกับท่านค่ะเดี๋ยวมอบเป็นหลวงปู่ทวดให้นะคะสองคนกับน้องนะลูกนะ ถวายเองนะลูกตรงนี้ เลขหนึ่งเลขหกลูกอ่าเอกอาราบิกไม่ได้จ้ะลูกอ่า หนึ่งหก อ่า เมษายน เมจุดยอยักษ์ พัฒนาบุเด็กหญิงนะคะปุณนิสา อันนี้ปูนเนาะปุณนิ ปุณ ยิสานะคะยิ่งโรจน์พระราคุณนะคะน้อมมีจิตศรัทธามาร่วมบุญร่วมกุศลนะคะเป็นเจ้าภาพที่ดินร่วมถวายแด่องค์สมเด็จโตนะคะอีกหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทโมทนาบุญนะคะกับครอบครัวยิ่งโรจน์พระราคุณนะคะให้สมองดีปัญญาดีนะคะขอสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ค่ะโชคดีมีใจนะลูกนะสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะจ๊ะสาธุบุญเจ้าค่ะท่านไปทางนี้นะจ๊ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ไปวิหารใหญ่สมเด็จโต